อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เคยมาเล่นเอ่อเจ้าตัวเขาเรียกอะไรนะคะ Flip Liftfoil Liftfoil เนี่ยค่ะ <laughs> ไม่อยากจะพูดชื่อแล้ว Liftfoil หนูว่าหนูไปเล่นง่ายกว่าพูดชื่อมันอีก เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เรียกได้ว่าจริง ๆ ตื่นเต้นมาก
สนุกมากครับ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกเลยครับ ปกติก็เล่นกีฬาทางน้ำมาบ้างครับ แต่ก็ไม่เคยลองเล่นเจ้า Liftfoils ตัวนี้เลยครับ
มันจะตื่นเต้นเวลาที่มันได้ได้เหินวิภาษาบ้านมากเลยอะเหินนะที่ที่มันได้ได้ได้ลอยน้ำขึ้นมาค่ะ คิดว่ายังยังไปได้อีกแล้วก็ยังแบบพัฒนา อยากอยากอยากไปให้สุดกว่านี้ ถ้ามีโอกาสมาเล่นอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันท้าทายตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ มีครั้งหนึ่งหนูตกว่าหนูเห็นปลาตัวเบ้อเร่อแล้วหนูตกใจหนูก็กดปล่อยแล้วหนูคว่ำลงไปอะ